วันนี้มาดูรถถอยขึ้น โกรกนะครับ ดูเพลินๆครับ ท่านใดที่อยากจะสมัครรถวิ่งแถวท่าเรือก็ต้องดูไว้นะครับ นี่แหละคือวิธีการถอยนะครับ ต่อแถวกันขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่บางคนก็ถอยไม่เข้านะข้างบนนะครับ งอไปงอมาอยู่เนอะครับ ต้องใช้ฝีมือความ เคยชินนะครับ ถอยทุกวัน เข้าไปแล้วครับ หลังจากเทเสร็จแล้วก็ลงมา เทตัวลูกเสร็จแล้วก็ลงมาตัดลูกครับ เอาตัวแม่มาต่อแถวขึ้นไปเทตามคิวครับ นี่คืองาน เทลงเรือนะครับ คันต่อไปขึ้น นี่แหละครับ เทรลเลอร์หางสั้นก็จะ ถ้าไม่ชินก็จะยากหน่อยนะครับ มันจะยากกว่าหางยาวนะครับ แต่ถ้าขับชินแล้วก็จะง่ายเหมือนกันครับ ไม่ต้องตั้งลำ ตัวหางเพี้ยนไปนิดๆหน่อยๆดึงคืนได้ครับ โยกคืนได้ คิวต่อไปตั้งลำรอแล้วครับ 30-40 พ่วงใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ตั้งลำรอเลย นี่ตัดลูกเสร็จ ถ้าตัดลูกเร็วก็เข้ามาเอาคิวเจ้าของเหมือนเดิมครับ ถ้าตัดลูกช้าก็คิวต่อไปเขาก็จะขึ้นไปตั้งลำก่อนนะครับ บางคนก็ตัดลูกช้าเหมือนกัน บางคนก็ตัดลูกไวครับไม่เหมือนกันแต่ละคน ตามเลย บนโกรกเขาก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นนะครับ มันอาจจะมีติดตามกระบะรถลงมานิดๆหน่อยๆครับ แต่ข้างในนี่คือเครื่องดูดฝุ่นเขาดูดออกไปหมดครับ ที่มันมีฝุ่นก็คือเวลารถวิ่งออกมามันก็จะตามกระบะออกมาครับ ที่กระบะมันไอ้ฝุ่นค้างอยู่บนกระบะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ บางคนก็เปิดประตู บางคนก็ เอาคอออกมาส่อง บางคนก็ดูกระจกครับ ข้างบนนั้นก็จะเปิดประตูดู อยู่ที่ความถนัดนะครับ บางคนก็จะเปิดประตู ให้ดูไว้นะครับเผื่อ เพื่อนๆบางท่านอยากจะมาขับรถวิ่งสระบุรีนครหลวงอะไรประมาณนี้ครับเพราะแถวนครหลวงก็จะมีงานประมาณนี้ครับ ถอยขึ้นโกรก หลอกตานะครับเวลาหางเชิดขึ้นนี่มองในกระจกอย่างเดียว มันจะหลอกตา ต้องใช้ความชำนาญนะครับ หลังจากเทเสร็จก็จะมาตัดต่อลูกกันตรงนี้นะครับตัดลูกกันตรงนี้เราจะเว้นที่ไว้ให้ตัดต่อลูกนะครับ จุดตรงนี้จะไม่ขวางทางกันนะ